สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom เก้าสิบเก้า สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการดาวน์โหลดไฟล์เกียรติบัตรนะครับในบางครั้งที่คุณครูไปอบรม แล้วก็จะได้ไฟล์เกียรติบัตรที่เป็นไฟล์ PDF รวมมาหลายๆคนนะครับ เราจะมีวิธีการดาวน์โหลดยังไงนะโดยใช้ สาม เทคนิคนี้นะครับ สมมุติว่านะครับเราไปอบรมแล้วเราได้ไฟล์ลักษณะนี้มานะครับ ก่อนอื่นเลยคือคุณครูก็ต้องดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็ ดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับ กดดาวน์โหลดปั๊บนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราก็ กดเปิดไฟล์ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ในในหนึ่งไฟล์นั้นก็จะมี มีอยู่ หลายชื่อหลายหลายคนนะครับนะมีอยู่หลายคนในไฟล์เดียวฉะนั้นถ้าเราจะเอาเฉพาะที่เป็นชื่อเราจะทำยังไงนะครับ วิธีที่หนึ่งครับ เราก็ให้การคลิกขวานะครับ เลือกคำสั่ง print นะครับ จากนั้นครับเลือกเป็น save as pdf นะครับ save as pdf แล้วก็เลือกหน้าที่เราต้องการนะครับเลือกหน้าที่เราต้องการ เช่นเมื่อกี้นี้ของผมอยู่ที่หน้า แปด ก็ เห็นไหมครับ มันก็จะดึงตัวอย่างที่ของเรามานะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม save นะครับ มันก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่ออ่าสมมุติว่าผมตั้งว่ากด save ได้เลยนะครับ กลับมาดูครับงานของเราอยู่ไหนนะอยู่ที่ นี่ครับ พอเราเปิดดูตัวอย่างนะครับ ก็จะมีเฉพาะของเราคนเดียวนะครับนะจะไม่มีของคนอื่นนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งครับ ส่วนวิธีต่อมาครับนะถ้าเราอยากทำให้เพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเราอยากแยกไฟล์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เราก็ต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าเราจะใช้ แยกหลายๆไฟล์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูก็เข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ค้นหานะครับ I love pdf นะครับ แต่เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ I love pdf หรือจะเป็น small pdf นะครับ ทั้งสองเว็บนี้หน้าตาคล้ายๆกันนะครับนะจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือจะแยกไฟล์ PDF ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแปลงเป็น JPEG ได้เลยนะครับนะ small pdf นะครับ จากนั้นครับคลิกไปที่แยกไฟล์ กดเลือกไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด Open ไฟล์ก็จะแยกหน้าต่างๆมาให้เรานะครับ สามารถกดแยกได้นะครับ ว่าจะแยกเป็นกี่ไฟล์นะครับ แต่ถ้าแยกทั้งหมดทุกหน้าก็ นี่เลยนะแยกไฟล์ไปเลย เป็นแยกเป็นทุกอันเลยนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ อัน สมมติเอาสามไฟล์นี้นะครับ ให้แยกนะครับ แยกเป็น PDF สามไฟล์ ก็กดได้เลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดูตัวอย่างได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกเพื่อเปลี่ยนชื่อได้นะครับ นะครับ แล้วก็กดตั้งชื่อแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าจะดูตัวอย่างก็กดที่ตัวนี้นะครับนะก็ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะดาวน์โหลดก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เสร็จนะครับ นี่ก็จะมาแล้วนะครับ เราก็จะไปดูได้ว่าเราอยู่ไหนนี่ครับ สี่ห้าหก ก็ดูตัวอย่าง นี่ครับ ก็ใช้ได้ นะครับ แต่ถ้าต้องการแปลงเป็นรูปภาพ นะครับ แปลงเป็นรูปภาพ ก็ กลับไปที่แปลงนะครับ แปลง PDF อ่ะขอกลับไปที่หน้าหลักก่อนเนาะจะได้ไม่งง อ่าถ้าเราต้องการจาก PDF เป็นรูปภาพเลยก็มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือก PDF รูปภาพ เลือกไฟล์ เมื่อกี้นี้อันนี้แล้วก็กด Open รออัปโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แปลงไฟล์ทุกหน้าเป็นรูปภาพก็กดปุ่มแปลงได้เลย รอสักแป๊บหนึ่งครับ แปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งชื่อนะครับ คลิกเพื่อตั้งชื่อได้นะครับ คลิกเพื่อตั้งชื่อ ก็ แล้วก็ตั้งชื่อแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกบันทึกได้เหมือนเดิมครับ ก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ก็จะกลายเป็นรูปภาพได้แบบนี้เลยนะฮะ ก็ กดกลับไปดูได้นะครับ จะสังเกตว่าเมื่อกี้นี้ที่ทำไปนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ที่ทำเป็นรูปภาพก็คือตัวนี้ครับ นะแล้วก็ ตัวนี้ทำเป็น PDF นะครับ ตัวนี้ทำเป็นรูปภาพ นะครับสำหรับใครที่จะไปทดลองใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะก็คือมีสองโปรแกรมก็คือมี Small PDF แล้วก็ I Love PDF นะครับ I Love PDF นี่ครับ แนะนำสองเว็บนี้นะครับ Small pdf หรือ I love pdf ก็ได้ทำได้เหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ